มีสิ่งก่อสร้างใดบนโลกใบนี้ที่สามารถท้าทายกาลเวลาได้ยาวนานถึง สี่พันห้าร้อย ปี คำตอบอยู่ที่มหาพีระมิดกิซ่า อัญมณีแห่งอียิปต์โบราณ สิ่งปลูกสร้างที่ยังคงยืนตระหง่านท้าทายความเข้าใจของเราในทุกวันนี้ ในยุคที่ยังไม่มีเครื่องจักรกล ไม่มีเครนยักษ์อย่างที่เรามี มนุษย์ในอดีตสร้างพีระมิดขนาดมหึมาได้อย่างไร หินแต่ละก้อนหนักเฉลี่ยกว่า สองจุดห้า ตัน บางก้อนพุ่งไปถึง แปดสิบ ตัน ถูกลำเลียงขึ้นไปจัดเรียงอย่างแม่นยำ ด้วยจำนวนกว่า สองจุดสาม ล้านก้อน พวกเขาทำได้อย่างไรกัน ใครบางคนอาจถามด้วยความสงสัย นักวิชาการสันนิษฐานว่า ชาวอียิปต์อาจใช้ระบบทางลาดที่ซับซ้อน หรือแม้แต่ทางลาดภายในพีระมิดเอง เพื่อลากและยกหินเหล่านั้นขึ้นไป แต่ไม่ว่าวิธีใด มันก็ยังคงเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรมที่น่าเหลือเชื่อ หากเทียบกับเทคโนโลยีปัจจุบัน การสร้างสิ่งก่อสร้างขนาดนี้ยังคงต้องใช้งบประมาณและทรัพยากรมหาศาล นี่ไม่ใช่แค่กองหิน แต่มันคือสัญลักษณ์ของความรู้ ความมุ่งมั่น และความเชื่ออันแรงกล้าของคนโบราณที่ฝากไว้ให้โลก มรดกวิศวะโบราณนี้ไม่ได้เพียงบอกเล่าเรื่องราวของฟาโรห์ แต่ยังสะท้อนถึงขีดความสามารถที่มนุษย์ในยุคนั้นมี ซึ่งเราอาจยังไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ แล้วอะไรกันคือแรงผลักดันที่แท้จริงเบื้องหลังผลงานชิ้นเอกนี้ หรือแท้จริงแล้ว มหาพีระมิดกิซ่ากำลังกระซิบบอกเราว่า ขีดจำกัดของมนุษย์อาจไม่ใช่สิ่งที่เราเข้าใจ